ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของ หลักสูตร อบรมนะครับ หลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับ การอบรมหลักสูตรนี้นะครับมีรายละเอียดอย่างไรแล้วก็มีที่มาอย่างไรนะครับ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยไฮไลท์คือผลงานในเชิงวิชาการหรือผลงานเนี่ยของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะฮะ พออบรมแล้วเนี่ย นำไปใช้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนอย่างไรนะครับ พูดคุยในประเด็นนี้กันครับกับพลเอก อรรถนพ ลาภชุ่มศรีนะครับผอ.หลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านผู้อำนวยการคะ กว่าจะมาเป็นการอบรมหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงวันนี้ค่ะ มีที่มายังไงบ้างคะ
ในเรื่องของหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับ ที่มาของหลักสูตรเนี่ยก็เป็นการ เปิด แนวคิดเดิมที่สมาคมวิทยาลัยป้องกัน ราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับซึ่งเป็นองค์การที่ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมของสมาชิกใน ในการที่จะส่งเสริมความรู้การศึกษาการวิเคราะห์วิจัยตลอดจน วัฒนธรรมศีลธรรมของของศิษย์เก่านะครับ
ค่ะ
รวมทั้งศิษย์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเพื่อเพื่อเพื่อที่จะนำมาสู่การ เปิดแนวเปิดแนวคิดอบรมให้กับผู้ที่สำเร็จ การศึกษาหลักสูตรวปอนั่นเองนะครับ ก็ พอพอเกิดเปิดแนวคิดที่จะเปิดการอบรมขึ้นมานะครับจึงได้มีการ จัดให้มีการอบรมหลักสูตรการบริหารความมั่นคง สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือว่าสวปอมสขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเป็นต้น
ครับ
ค่ะ
มาก็มีการเปิดหลักสูตรปีละรุ่นนะครับจนเนื่องจนมาจนสิบปีนะครับ
ครับ
ก็อดีตเนี่ยก็ มีสิบรุ่นนะครับหลังจากนั้นก็มี มีการพิจารณาในเรื่องของ สภาวะแวดล้อมแล้วก็เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปทั้งทางตรงทางอ้อมเนี่ยนะครับก็เลยมาพิจารณาว่ามันควรจะต้องมีการปรับปรุง ปรับพัฒนาหลักสูตรไปเพื่อให้ก้าวหน้าให้ทันสมัยแล้วก็ตอบสนองต่อ ความต้องการรวมทั้งความสามารถของทักษะของผู้บริหารระดับสูงในด้านของการรักษาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็ รวมทั้งการตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติในระยะ ยี่สิบ ปีในอดีตด้วยนะครับ
ครับ
ก็เลยมีการปรับหลักสูตรมาเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าหลักสูตรสวปอมส เอส เอ็ม แอล ครับ
ครับ แล้วการอบรมในแต่ละครั้งมีรายละเอียดไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ก็ในการอบรมแต่ละครั้งเนี่ย จะเป็นการ อบรม วิธีการอบรมเนี่ยก็จะเป็นการอบรมในห้องเรียน
ครับ
นะครับ จำนวน ยี่สิบสี่สัปดาห์นะครับแล้วก็จะมีการ
ครับ
ออกออกออก การจัดทำ ออกไป ดูงานข้างนอกด้านนอกด้วยนะครับ แล้วก็มีการจัดทำ ซี เอส อาร์ นะครับ สำหรับการอบรมเนี่ยก็จะจัดเป็นกลุ่มกลุ่มวิชานะครับประมาณเป็นกลุ่มวิชาสี่กลุ่ม
ครับ
กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติอย่างยั่งยืนนะครับก็จำนวน สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็กลุ่มที่สองจะกลุ่ม ยุทธศาสตร์ชาติและเพิ่มอำนาจแห่งชาตินะครับสิบสี่ชั่วโมงนะครับ กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่ม วิชาผู้นำระดับยุทธศาสตร์นะครับสิบสี่ชั่วโมงแล้วก็เป็นกลุ่มวิชา ประเด็นความมั่นคงร่วมสมัยนะครับอีก
ครับ
สิบชั่วโมงนะครับก็จะเป็นหลังจากนั้นจะเป็นกลุ่มวิชาพิเศษที่จะเป็นหัวข้อที่ความความมั่นคงที่ ทันสมัยที่เกี่ยวข้องกับปัจจุบันรวมทั้งที่เป็นไฮไลท์อยู่ในเรื่องของ ความสนใจในเรื่องของปัจจุบันนะครับก็
ครับ
ก็เป็นลักษณะนี้ครับ
อืมครับเอ๊ะพอฟังชื่อหลักสูตรเป็นเรื่องของการบริหารความมั่นคง
อืม
พอพูดถึงความมั่นคงเนี่ยมันมีกี่มิติฮะพอเราเรียนไปปุ๊บเนี่ยมิติในเรื่องของเขตอะเขตแดนอำนาจอธิปไตยอย่างเดียวหรือเปล่าฮะความมั่นคงนี้มั่นคงด้านไหนฮะที่เราเรียนกันนะครับ
ครับ อ๋อ เวลาเราพิจารณาเรื่องความมั่นคงเนี่ยแล้วก็ มันมีประเด็นที่เกี่ยวข้อง ความมั่นคงเนี่ยในมิติที่หลากหลายนะครับที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงแห่งชาตินะครับ
ครับ
เราก็พิจารณาทั้งเรื่องของทางด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจด้านการทหาร
ครับ
ค่ะ
ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้านสังคมจิตวิทยา ลักษณะเนี่ยครับ
ครับเออพอฟังหลักสูตรตรงนี้แล้วเอ๊ะฟังเหมือนแบบไปเรียนเอ่อคนเรียนน่าจะเป็นทหารหรืออะไรคือผู้ที่เรียนเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงนี่มาจากไหนกันบ้างครับ
ก็ เราเปิดโอกาสให้กับบุคคลทั่วไปทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็องค์การสาธารณะนะครับได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาได้ทำความเข้าใจ
ครับ อืม
ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของความมั่นคงในมิติต่างๆนะครับ
ครับ
ก็มีทั้งข้าราชการทหารตำรวจมีทั้งพลเรือนมี รัฐวิสาหกิจและเอกชน บุคคลทั่วไปต่างๆครับ
อ๋อครับก็คือไม่จำกัดเฉพาะวงราชการเท่านั้นนะฮะเอกชน
อืม
ครับ
คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครกันมาได้ก็มีการคัดเลือกอีกใช่ไหมครับพอสมัคร
ครับ ก็มีการคัดเลือกครับมีการคัดเลือกตาม มีการตั้งกรรมการขึ้นมาคัดเลือกครับมีการสัมภาษณ์มีการพิจารณาอย่างอย่างละเอียดรอบคอบครับ
อืม
ครับรุ่นรุ่นหนึ่งนี่เรียนประมาณกี่คนฮะเนี่ย
รุ่นปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สองร้อยสี่สิบคนครับ
โอ้สองร้อยสี่สิบคนนะครับ
ปัจจุบันก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ สองร้อยสี่สิบ คน ระยะเวลาที่แต่ละรุ่นได้ไปอบรม
ครับครับ
ร่วมกันนะคะ ประมาณสักเท่าไหร่คะ
ประมาณยี่สิบสี่สัปดาห์ครับประมาณประมาณแปดเดือนครับ
ยี่สิบสี่ แปดเดือนนะคะ
ครับ
แล้วพอหลังจากที่ได้เข้าอบรมแล้วค่ะ เขาจะนำประโยชน์ต่างๆไปช่วยเหลือหรือว่าไปใช้กับการทำงานหรือรวมถึงภาพรวมประเทศชาติ แล้วก็ทำประโยชน์ให้แก่ประชาชนยังไงบ้างคะ
ก็ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ เอ่อผู้ที่ รับการอบรมเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้รับได้รับโอกาสในการ รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของความมั่นคงในมิติต่างๆนะครับที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงแห่งชาติรวมทั้งได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนองค์ความรู้วิสัยทัศน์แล้วก็ประสบการณ์ระหว่าง
ครับ
ผู้เข้ารับการศึกษาด้วยกันนะครับรวมทั้งเป็นการสร้างผู้นำในระดับยุทธศาสตร์ที่มีทักษะเป็นการเป็นผู้นำระดับสูงมีจิตสำนึกในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติมีความเข้าใจและความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับสร้างผลผลิตกิจกรรมและโครงการเพื่อสังคมนะครับรวมทั้งเป็นการสานความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันให้เกิดความรักความสามัคคีนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรต่อสังคมต่อประเทศชาติต่อไปนะครับซึ่งในส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือผลงานที่
ค่ะ
นักศึกษาเนี่ยได้หลังจาก ระหว่าง และก็หลังจากที่ศึกษาแล้วเนี่ยก็จะมีการทำผลงาน บทความวิชาการส่วนบุคคลนะครับรวมทั้งผลงานวิชาการ กลุ่มนะครับซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยก็จะได้เป็นโครงการเป็นเป็นบทความที่มีการ มี มีหลักฐานมีมาตรฐาน รองรับนะครับแล้วก็จะนำไปใช้ในการนำเสนอสำหรับ นายกรัฐมนตรี ร่วมกับวปอครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือมีการนำผลงานศึกษาเนี่ยในแต่ละรุ่นเนี่ยไปนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการทำงานในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายต่อไปนะครับ
ครับ ครับครับ
พูดถึงของรุ่นนี้เนี่ยก็คือสำหรับปีนี้นี่คือได้มีการสมัครแล้วก็ได้มีการดำเนินการเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ยังยังครับก็อยู่ช่วงยังอยู่ในช่วงรอยต่อก็จะน่าจะเสร็จสิ้นในเรื่องของในประมาณเดือนมิถุนาครับ
อ๋อ ครับก็คือตอนนี้มีผู้สมัครที่ดำเนินการอบรมแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อืม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการอบรม ก็อยู่ในช่วงปลายของของของรุ่นรุ่นที่ห้าครับ
อยู่ในเดือนที่แปดของรุ่นที่ห้าใช่ไหมคะ
อ๋อรุ่นที่ห้า ครับ
ก็จะสิ้นสุดยี่สิบสอง
ใช่ครับใช่ครับ
มิถุนายนนี้
อืมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เปิดรับอีกทีเมื่อไหร่ครับประมาณ
ค่ะ
อ่าก็คงต้องหลังหลังจากหลังจากจบรุ่นนี้แหละครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ระหว่างการเตรียมการครับ
อืมค่ะ
อ๋อครับแบบนี้คนที่เหมาะที่จะเรียนนะฮะถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปเอกชนประชาชนเนี่ย ควรที่จะมีคุณสมบัติอย่างไรหรือว่า หรือว่าควรทำงานด้านไหนฮะถ้าจะอยากถ้าอยากจะสมัครฮะ
ก็ ต้องต้องบอกว่าเรารับทั้งภาครัฐและ
ครับ
ภาคเอกชนนะครับ
ครับ
ส่วนคุณสมบัติเนี่ยหลักๆก็จะเป็น ข้าราชการ ทหารตำรวจเนี่ยอัตราชั้นยศ พันเอก พิเศษนะขึ้นขึ้นไปนะครับส่วนข้าราชการพลเรือนเนี่ยก็จะเป็นผู้
ครับ
บริหารระดับต้น
ครับ
ผู้อำนวยระดับอำนวยการระดับสูง
ค่ะ
ตำแหน่งวิชาการระดับเชี่ยวชาญขึ้นไปแล้วก็
ครับ
ประเภททั่วไปทักษะพิเศษแล้วก็ตุลาการก็ชั้นสามขึ้นไป
ฮะ
อัยการก็ชั้นห้าขึ้นไป
ครับ
แล้วก็องค์การรัฐวิสาหกิจนะครับส่วนนักธุรกิจเอกชนบุคคลทั่วไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่เราเวลาเราพิจารณาเราพิจารณาเป็นระดับผู้นำองค์กร
อืม
ระดับสูงเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
รวมทั้งยังมีผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับก็
ครับ
พิจารณาระดับเก้าขึ้นไป
อืม
นะครับ
ครับ ครับ เอาละครับ วันนี้ขอบคุณท่านมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ พลเอก อรรถนพ ลาภชุ่มศรีครับ ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับ อันนี้ก็ของ บปอ นะครับ
อืม
ก็ฉายภาพให้เห็นว่าหลักสูตรนี้นะฮะ ได้ทำอะไรแล้วบ้าง แล้วก็ผลงานทางวิชาการเนี่ย เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติหรือว่าประชาชนอย่างไรนะครับ
อืม